เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับคือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยนะครับก็จะเอาบัตรลายเนี่ยมา VS กันอีกแล้วนะฮะก็ มา VS กันแบบขำๆนะทุกคนครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องแพ้ชนะนะครับแต่ว่า ของพวกนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ step ของแต่ละคนอยู่แล้วครับส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนนะทุกคนครับไอ้พวกแบบบัตรลายพวกเนี้ยมันก็มีผลครับแต่ถ้าใครที่เล่นมันเป็นจริงๆเนี่ยก็ผลแพ้ชนะเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับทุกคนสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผมเองนะครับก็ PVP ไม่เก่งนะฮะก็มา PVP แบบขำๆสนุกๆเล่นๆกันเฉยๆนะฮะทุกคนครับมาครับทุกคนบัตรลายที่ผมจะนำมาต่อสู้กันในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนก็หนึ่งเลยนะครับที่ส่งเข้าแข่งขันก็คือนี่เลยชินไดอาคุมะนะครับมันเป็นเนตรของมาดาระนะทุกคนครับ แล้วก็มีมาดาระแล้วต้องมีใครครับขาดไม่ได้เลยนะคือฮาชิรามะนะฮะทุกคนครับฮาชิรามะนี่ธาตุไม้หรอไม้เซนจูก็คือว่านี่ผมจะเอาฮาชิรามะกับไม้เซนจูเนี่ยมา VS กันนะฮะทุกคนครับ เรามาดูซิว่ารุ่นหนึ่งกับมาดาระนะครับในเกมเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะทุกคนครับก็ได้น้องคนหนึ่งนะครับมาช่วยในการอัดคลิปวิดีโอนะครับทุกคนครับนี่ก็คือตัวละครของน้องเขานะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเขาด้วยมาฮะทุกคนฮะเราไปเริ่มการ PVP กันเลยดีกว่านะครับนี่สถานที่ที่ผมเลือกในการ PVP นะครับก็คือหุบเขาสิ้นสุดนะครับทุกคนครับเป็นที่ที่มาดาระกับรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาสู้กันนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมมีรูปปั้นด้วยนะครับอย่างเท่ นี่บรรยากาศอย่างได้นะครับทุกคนครับเราก็ต้องแบบว่าจัดเต็มนิดนึงนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมนะครับก็อยากจะทำแอนิเมชันใน Roblox เหมือนกันนะทุกคนครับแต่ว่าจะต้องใช้ทีมงานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยหรือยังไงเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะมีประกาศว่าอาจจะทำนะแต่แบบโหกว่าจะได้แต่ละตอนนี่น่าจะอัดกันหลายวันเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีค่าอะไรให้นะครับทุกคนครับเอาเป็นความสมัครใจในการที่เราอยากจะทำอะไรเหมือนกันซะมากกว่านะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนเรามาเริ่มในการ PVP กันเลยดีกว่าผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าในการ PVP เนี่ยผมจะไม่ใช้อะไรกันเลยนะครับผมจะใช้แค่บัตรลายอย่างเดียวนะฮะทุกคนจะมีแค่ skill V B N แล้วก็ skill คลิกขวา C เท่านั้นนะครับไอ้พวก skill Q กับ E อะไรพวกนี้แหละแต่พวกฝั่งซ้ายมือเนี่ย skill นะครับผมจะไม่ใส่อะไรไว้เลยนะฮะทุกคนแล้วก็เติมเลือดได้นะครับทุกคนครับเติมเลือดได้ทุกคนคิดว่าใครจะชนะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนครับเปิดโหมดกันเลยนี่ป๊าบเข้าไปเปิดโหมดเข้าไปมาที่เบิกเนตรนะฮะทุกคนแล้วก็ผมจะขอใช้เป็นโหมดที่3แล้วก็โหมดที่4ในการ PVP ก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นช่วงๆนะเพราะว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันกิน MD ไม่เท่ากันนะทุกคน มาโอเคครับทุกคนครับเริ่มได้มาเลย นี่มาแล้วครับทุกคนครับ <laughs> มา PVP กันครับทุกคนครับนี่ผมก็เปิดไปก่อนเลยนะครับ <laughs> นี่แต่ว่าของมาดาระเนี่ยมันก็จะโกงๆหน่อยนะทุกคน มันก็แบบว่านั่นแหละ ผมคิดว่าไม้นี่ก็น่าจะสู้ยากนิดนึงนะครับ <laughs> จริงทุกคน โคตรโกง อุ้ยอุ้ยโดนหุ่นไม้ตีครับมาคาถาลวงตา รีโบ หุ่นไม้ <laughs> นี่มาดิครับ skill Q มีไหมเฮ้ยมีนี่จำได้จำได้ปั๊บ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  เฮ้ยทุกคนครับมันเปลือง MD นะของผมเนี่ยใช่ใช่คาถาใส่ได้เยอะจริงแต่ว่าเปลือง MD มากครับ นี่ผมว่าหนีมาชาร์จจักระก่อน น้องน้องเขาอยู่ไหนเนี่ยน้องเขาอยู่ไหนเนี่ยปั๊บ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  เฮ้ยทุกคนมาแล้วหุ่นไม้มาแล้วอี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 มาดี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  นี่นี่เฮ้ยอ๋อผมหลับทุกคนผมหลับ หลบก่อนครับหลบ นี่ผมได้เปรียบเยอะนะผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบแบบเยอะมากๆเพราะว่า skill ของเขาอ่ะมันไม่ค่อยจะมี damage นะทุกคนครับ skill ก็ cooldown นานด้วย <laughs> มาดี อยู่ไหนวะนี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ยทุกคนเทวรูปเทวรูปอ๋อเทวรูปเทวรูปพันกร อุ้ยทุกคนครับสู้แถวนี้นี่เปลืองจักระมากๆเปลืองจักระแบบมากๆเลย ปั๊บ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 ต้องลากขึ้นไปสู้บนบกหน่อยละ <laughs> ไม่ไหวนะครับเปลืองจักระมากเลยโคตรเปลืองจักระ ไม่ไหวไม่ไหว นี่นี่ ล่างแยกไป ปึ๊บ ขนาดลงตาเฮ้ยโดนต้นไม้ว่ะโดน cancel skill ว่ะ มาดิมาดิหุ่นไม้หรอหุ่นไม้หรอมาดิมาดิ ต้องสู้บนบกแล้วทุกคนครับเปลืองจักระมากชาร์จจักระบ่อยไม่ไหวนะครับ ใช่มันเปลืองมากเลย มีมาแล้วมาแล้วกันก่อน มาดิครับอุ้ยอุ้ยกันได้อยู่ นี่ นี่นี่เฮ้ยได้แล้วได้ combo แล้ว ได้ combo แล้วเฮ้ยอ้อ นี่ ยัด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 เข้าไปยัดเข้าไป ผมขอเบิกเนตรเลยนี่เบิกเนตรมาแล้วหัวที่4นี่ มาดิใครจะรอดล่ะครับทีนี้ ใครมันจะอยู่ล่ะครับ เฮ้ยนี่มาดาระ โอ้โหฮาชิรามะเนี่ยในเกมนะครับมันก็เป็นบัตรลายที่เก่าแล้วแหละทุกคนอู้ มันเป็นบัตรลายที่เก่าแล้วนะครับมันก็ไม่ค่อยจะโดนการปรับเปลี่ยนหรือโดน buff สักเท่าไหร่นะครับมันก็เลยแบบว่า สู้คนอื่นยากนิดนึงนะฮะทุกคนครับต้องมี skill play ในการเล่นเนี่ย ระดับหนึ่งเลยแหละเฮ้ยเอ้าเขาหายไปไหนครับทุกคน ผมจะ <laughs> เอาดิเอาจนกว่าจะตายกันไปข้างนึงนะครับ เอาจนกว่าจะตายกันไปข้างนึงอ่ะมา ร่างแยก มาเลยเฮ้ยทุกคนเขาอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนอะนี่ไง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  นี่ต้นไม้อ่านจันทราโอ้มีป้องกันนี่ <laughs> มีป้องกันครับนี่นี่นี่ เหมือนผมมาแบบ แกล้ง FC ยังไงก็ไม่รู้อะครับทุกคนดูดิดูดิดูดิต้อง step นี้แล้ว up ยกขึ้นตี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  นี่ต้องเล่นแบบนี้นะครับ คลิกขวาซีคลิกขวาซี skill Q ด้วย skill Q ด้วย นี่ เรียบร้อยครับทุกคนครับสีแหง่แก่นะฮะ <laughs> โอ้โหโคตรเอานะฮะแต่ว่าโอ้โหบัตรลายไม้ก็สู้ยากนิดนึงนะเพราะว่า มันเป็นบัตรลายเก่าอะครับทุกคนครับ skill ของเขานะครับมันก็ไม่ได้รับการปรับเปลี่ยนอะได้แค่รับ โหมดใหม่เข้ามาอย่างเดียวนะครับโอเคครับทุกคนฮะรอบนี้นะครับเราจะไม่ใช้โหมดนะครับเราจะใช้แบบว่าหมัดเปล่านะครับแล้วก็ skill เฉยๆนะไอ้พวกซูซานโอเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับทุกคนครับ บวกกันแบบว่า skill กับหมัดเปล่าเลยนะครับทุกคนครับมาเริ่มได้เลย มาถึงก็เอาแล้วนะครับ ปึ๊บคาถาลงตาก่อนเลยมาหลบไม่ใช่ดิมันเป็นอุกกาบาตนี่หว่าอุ้ยเฮ้ยทุกคนครับเฮ้ยหมัดเปล่านี่ไม่แน่นะผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ ไม่ ขาด skill ก่อนเลยเฮ้ย strong block อ๋อหลบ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 มา หลบมาหลบมา นี่อ่านจันทรามาดิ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 นี่มาดิ นี่ใช้คาถาอ๋อคาถาหรอคาถา นี่ร่างแยกไปเลย เอาเรื่อง เฮ้ยอ๋อต้นไม้โคตรเกลียดเลยคาถานี้เนี่ย เมื่อก่อนมันหลับนานกว่านี้นะทุกคนครับเดี๋ยวนี้มันแบบว่าหลับแป๊บเดียวเองอะ เฮ้ยหลบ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  หลบหลบหลบ นี่ ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ เนี่ยโดนแน่โดนแน่แน่โดนแน่แน่ นี่ นี่นี่ยับดิยับ เฮ้ยทุกคนครับถ้าแหลกเนี่ยต้องขออภัยด้วย ปั๊บออกมาก่อน ปั๊บออกมาก่อน หือแหลกเอาเรื่องอยู่ ดึม <laughs> ตีอาจจะทาโดนไหมไม่โดนนะแต่ว่าเมื่อก่อนอ่านจันทามันโกงกว่านี้นะทุกคนครับหลบ วิหลบไม่ทันหลบไม่ทันวิหลบครับหลบ ไปเลยร่างแยกลูกพ่อ ทันไหมนี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนเขาแล้วเราโดนแล้วอ้อ โดนเอาคืนว่ะ <laughs> หมัดเปล่าเมื่อไหร่จะตายวะทุกคน <laughs> โอ้หมัดเปล่าเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย เอาแล้วทุกคนครับเอาแล้วคอมโบเริ่มมาละ คอมโบเริ่มมาละ จะไม่ปล่อยให้หนีละนี่ไงล่ะ <laughs> นี่เอาอีกทีนึง อื้อมีบล็อกมีบล็อก นี่เฮ้ยทุกคนครับเฮ้ยตายแล้วเย้ แต่ว่าแรงอะแรงมันก็ต่างด้วยนะครับทุกคนครับอันเนี้ยผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบน้องเขามากเลยนะฮะทุกคนครับก็ ลองไปแบบว่า ชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าอะไรเนี่ยมันโหดกว่ากันนะแต่หลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ฝีมือเลยนะครับทุกคนครับฝีมือแล้วก็แรงนะครับแล้วก็ mentor อะไรหลายๆอย่างนะฮะทุกคนครับผลแพ้ชนะเนี่ยมันวัดอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็ขำๆเฉยๆนะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับในการเอาไม้เซนจูเนี่ยกับเนตรของมาดาระนะครับมา vs กันนะครับมันก็ได้ผลมาเป็นประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับหรืออยากให้ผมเอาอะไรมา vs กันอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะฮะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาเลยมาดิฮาชิรามะอ๋อฮาชิรามะฮาชิรามะอ๋อฮาชิรามะแล้วไงอะ ฮาชิรามะแล้วไงฮาชิรามะแล้วไงอะมาดีมาดี มาดีฮาชิรามะแล้วไง ฮาชิรามะแล้วยังไงล่ะ เอาหาย นี่นี่ โอ้ยมา